เกลียดแฮง เมื่อวานลูกกะสวบ มื้อนี้ลูกกะสวบอีก ก็เลยหนีมาอยู่ทางใน เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ เริ่มกระวนกระวายเว้ย เครียดเว้ย สูนแล้วเด้อบัดนี้ หาหม่องลงก่อนบัดนี้ ฮ่า เครียด อยู่บ้านนี่ก็บ่ได้ อยากเห็นหน้าเห็นลูก เห็นหน้าเมียก็บ่ได้ เห็นหน้าลูก ลูกก็สวบ เริ่มสิสูนแล้ว เอ้ย หาหยังแก้เครียดดีวะ กระวนกระวายเว้ย เอา แป๊บนึง หาหม่องก่อนกูบัดนี้ เอ้า หม่องนี้ละคลายเครียดวะ บ่รู้สิจั่งใด ลูกกับลูกเนรคุณ หอม โอ้ หอมคือเก่าตัวนี้ หรือกูสิผลิตใหม่วะ ลืมไปว่าเฮ็ดหมันทั้งเบิดแล้ว เหลือแต่เจ้าของทันได้เฮ็ดตัวนี้ เจ๊งเว้ย เจ๊งกูบ่แบ่ง ลูกก็มีลูกก็มีลูกจั่งซี้เว้ย สมองเบมๆ คิดกัดแต่พ่อมัน หรือกูสิออกไปเคลียร์ให้รู้เรื่องวะ ว่างั้นถืกกัดเด้ คิดก่อนว่าเฮ็ดจั่งใด ต้องเข้ามาอยู่ทางใน แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย เฮ้ย เมีบลงกระดักปะเนี่ย เท่งลูกแต่ว่า ออกไปหามันไหม อย่ากัด พ่อบอกว่าอย่ากัดเท้าตัวเอง เข้าใจไหม นี่ตีปากเลยหนึ่งที ออกไปดูไหม ไป ไปหาเหมียวไป เจ้า หาเหมียวไหม ไป ไปเคลียร์ให้มันรู้เรื่องเลยไป มาดิ มาดิ เคลียร์มันรู้เรื่อง มันอยู่ไสล่ะ ย่อง เช็คซ้าย เช็คขวา อยู่ไสล่ะ อ๋อ มันอยู่พุ้น
สวัสดีครับพ่อ เอาอีกปะล่ะ เอาอีกปะล่ะพ่อ เอาอีกปะล่ะ เอาอีกปะล่ะพ่อ เอาอีกไหม อีกสักยกไหมครับ นี่ไล่ไปห้องแล้วยังไม่ไปอีกเหรอฮะ อย่านะ อย่านะ
อ้า สูสองคนนี่เนาะ มาได้กับบาดนั่น
มันกัดไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไปอยู่ทางในว่างั้น จะออกมาเคลียร์ทางนอกด้วยนี่
เอ้ย หาไม่แน่ หาไม่แน่ มันกัดตะกันเว้ย
มาดิพ่อ มาดิ นี่ โอ้โห อย่าเก่งให้มากนัก รู้จักนักเลงไหม โอ้โห นั่งเฝ้าตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยกับว่า อย่านะ ฮะ ลงมาดิพ่อ แน่จริงก็ลงมาเลยอ่ะ พร้อมเสมอนะครับผม เมื่อกี้กัดเข้าไปข้างในแล้ว โอ้โห ยังออกมาอีกอยู่ ถือว่าแน่จริงก็เนี่ย ไม่รู้จักนักเลงเหรอ นักเลงเดี๋ยวแล้วเนี่ย เออ
นั่งมอง
ฮ่า ง่วงนอนนะเนี่ย ได้กินข้าวไหม ได้กินข้าวไหม อย่าลงมานะ <laughs> อย่าลงมานะ เอาจริงนะพ่อ กูตั้งแต่เห็นอย่างยกโบ้ยพวกนี้เลือดมึงนักสู่คัก แต่พร้อมกับบาเวน
มันเป็นอย่างถูกเรียกนักเลงเขาเรียกคน
เบิ่งไงเนี่ยมันกัดจะกันสองตัวนี้จะเป็นหยังวะ ฮะ เป็นหยังวะมันกัดจะกันนะ
มันไม่พร้อมเคลื่อนไหว
เคลียร์เลย เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้นะสวยนะ
แบงค์มันไม่มีอาหาร
มึงก็ปูให้แม่งไงสวย
แม่
หึ
มีอาหาร
มีหน่อยเดียว
ยกมาดูน้องยกมาดู
เดี๋ยวเราจะยกอาหาร
ลองยกไปหากัน
ได้